โรคไข้เลือดออกพบได้ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศ โรคร้ายที่มียุงลายเป็นพาหะ
ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกวัย และยังคงฆ่าชีวิตผู้คนในทุกๆปี ในปี พ.ศ. 2565 ถึง พ.ศ. 2567 ประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกปีละประมาณ 45,000 ถึง 158,000 ราย เสียชีวิตปีละ 29 ราย ถึง 181 ราย ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เสียชีวิตเกิดจากผู้ป่วยเข้ารับการรักษาช้า หรือได้รับการวินิจฉัยช้า มีโรคประจำตัว ได้รับยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ เช่น แอสไพริน ไอบูโปรเฟน
ในปี พ.ศ. 2568 ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมิถุนายน พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกประมาณ 13,000 ราย เสียชีวิต 15 ราย ถึงแม้สถานการณ์ลดลงจากปีที่ผ่านมา แต่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงฤดูฝน ที่เป็นฤดูการระบาดของโรคไข้เลือดออก
ปัจจัยที่ทำให้เกิดการระบาดคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ภาชนะน้ำขัง ถังน้ำไม่ปิดฝา ยางรถยนต์เก่า หรือแม้แต่จานรองกระถางต้นไม้ เศษขยะพลาสติก ทุกจุดคือแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ยุงลายตัวเดียวอาจพรากคนที่คุณรักไปตลอดกาล ในทุกๆปี กระทรวงสาธารณสุข โดยกรมควบคุมโรค ร่วมมือกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ในการดำเนินการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง โดยปีที่ผ่านมาได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านมาตรการ 4 เน้น คือ 1. เฝ้าระวังโรคและยุงพาหะ กำจัดลูกน้ำยุงลายทุกสัปดาห์ พร้อมติดตามผลผ่านแอป Smart อสม. 2. ตอบโต้และควบคุมยุงพาหะ ตามมาตรการ 331 ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. วินิจฉัยและรักษาอย่างรวดเร็ว โดยใช้ชุดตรวจไข้เลือดออกแบบรวดเร็วหรือ NS1 4. สื่อสารเชิงรุกให้ประชาชนระมัดระวังการรับประทานยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือ NSAID ผ่านช่องทางต่างๆ การแก้ไขปัญหาโรคไข้เลือดออกอย่างยั่งยืนเป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จะสามารถลดผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกลงได้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย ไม่ป่วยตายด้วยโรคไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออกไม่เลือกเป้าหมาย ไม่เว้นใคร ทุกคนหยุดมันได้ เริ่มจากตัวเรา